ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอบรูโน่ยันไม่เปลี่ยนสไตล์แม้โดนวิจารณ์บรูโน่ แฟร์นันด์ยืนยันว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนสไตล์การเล่นที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์แม้จะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมโดยนักวิจารณ์หลายคนระบุว่าเขาไม่เหมาะที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมเพราะเรื่องนี้แต่เพลย์เมเกอร์วัย สามสิบเอ็ด ปียอมรับว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อเขาได้และกล่าวว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของเขาเพียงเพราะคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง ผู้คนต่างมีความคิดเห็นเกี่ยวกับผมและผมเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไม่ได้แฟร์นันกล่าวมันเป็นวิธีที่ผู้คนต้องการตัดสินคุณจากสิ่งที่พวกเขาเห็นในตัวของคนส่วนใหญ่สิ่งที่พวกเขาเห็นในสนามบางคนก็เห็นทางโทรทัศน์บางคนเห็นจากบทสัมภาษณ์รู้ไหมผมเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกพวกเขามีอิสระที่จะคิดเกี่ยวกับผมในแบบที่พวกเขาต้องการเหมือนกับที่ผมก็มีอิสระที่จะคิดเกี่ยวกับพวกเขาเช่นกันแต่สิ่งที่ผมทำคือผมจะไม่ตัดสินคนอื่นจนกว่าผมจะรู้จักพวกเขาพวกเขาทำได้พวกเขาสามารถให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับผมได้และนั่นก็โอเค เราทุกคนมีความคิดเห็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการมีชีวิตจึงดีและแตกต่างกันมากเพราะถ้าเราคิดเหมือนกันหมดชีวิตนี้ก็คงจะน่าเบื่อมากเมื่อถูกถามว่าเพื่อนและครอบครัวพูดถึงตัวตนของเขากันอย่างไรแฟร์นันบอกกับ บี บี ซี Sport ว่าพวกเขาบอกว่าผมมี passion สูงมากกับการทำสิ่งต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและทุกสิ่งที่ผมรวมเอาตัวเองเข้าไปด้วยผมแค่ชอบทำอะไรแบบทุ่มเต็มที่เพราะผมไม่ชอบทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆฟุตบอลคือสิ่งสำคัญที่สุดผมอยากทำอะไรเต็มที่เสมอ กับทุกๆเรื่องสิ่งที่คุณเห็นในสนามคือแบบฉบับของบรูโน่ passion ที่ผมใส่ลงไปในทุกอย่างและแน่นอนว่ามันดูสงบลงมากนอกสนาม ผมไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกออกมามากเท่ากับตอนที่อยู่ในสนามแต่ผมก็ยังคงหลงไหลในทุกสิ่งที่บรูโน่คนนั้นทำ เมอร์สันมองผีมีแต้มติดมือเกมเยือนเอติฮัด พอเมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีแต้มติดมือในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้ปีศาจแดงต้องลุ้นถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บกว่าจะเอาชนะเบอร์ลี่ สามต่อสอง ก่อนเบรกทีมชาติในขณะที่เรือใบน่าผิดหวังแพ้มาสองเกมติดต่อกันแล้วโดยทั้งคู่จะมาเจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมวันอาทิตย์นี้ซึ่งเมอร์สันเชื่อว่าทีมของรูเบน อโมริมจะมีแต้มติดมือกลับบ้านได้ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้ดีทีเดียวในเกมกับเบอร์ลี่เมอร์สันกล่าวกับสปอร์ตสกีด้ามีความคล้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคก่อนอยู่บ้างแต่พวกเขายังต้องรอให้ได้จุดโทษช่วงท้ายเกมเพื่อคว้าชัยชนะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะถ้าคุณถามผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูสบายสบายจนกระทั่งมีการเปลี่ยนตัวในเกมกับไบรตัน ผมกำลังมองหาเหตุผลที่จะเชียร์ซิตี้ในเกมนี้ ซึ่งบอกตามตรงผมหาไม่เจอ พวกเขาไม่มีผู้เล่นแบบดาบิดซินบาหรือเควินเดอบรอยอีกแล้ว ดังนั้นใครจะก้าวขึ้นมาช่วยทีม ฮูเลียน อัลวาเรสเป็นคนสามารถเก็บบอลและทำสิ่งที่พิเศษในเกมแบบนี้ได้ แต่ทีมก็ไม่มีเขาเช่นกัน เออร์ลิง ฮาแลนด์ไม่ใช่นักเตะแบบนั้น เขาพึ่งพาผู้เล่นอย่างซินบาและเดอบรอยในการเข้าทำ และผมพูดเสมอว่าเจเรมี่โดกูไม่สามารถฝากความหวังได้ ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เราเคยรู้จัก ซิตี้เล่นแย่มากในเกมกับท็อตแนมที่เอติฮัด ผมคิดว่าสามประสานในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นงานพวกเขาได้ ผมพูดแบบนั้นถึงแม้จะมองว่ายูไนเต็ดจะไม่จบใน หก อันดับแรกในซีซั่นนี้ คุณคงนึกภาพออกนะว่าผมคิดยังไงกับซิตี้ในตอนนี้ ผมจะเลือกผลเสมอแต่ถ้ามีคนบอกว่าผมต้องเลือกผู้ชนะ ผมคงเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่คิดว่าลูกทีมของรูเบน อโมริมจะแพ้ในเกมนี้ รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าอัลไตบายินดีจะเป็นคำตอบในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีม เหมือนที่เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เคยเป็นมาก่อนที่ปีศาจแดงจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ อโมริมกล่าวว่าไม่ใช่แค่แรงกดดันในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ดแต่มันคือการเล่นให้กับสโมสรที่แตกต่างออกไป เรากำลังสร้างศักยภาพเพื่อให้นักเตะใหม่ดีขึ้น สมัยก่อนแม้จะมีซูเปอร์สตาร์อย่างฮวนเซบาสเตียนเวรอนยังเจอปัญหา หรืออย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูที่กว่าจะได้ฟานเดอร์ซาร์ก็ใช้เวลานาน แต่พอเข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเกิดขึ้นได้เพราะทีมยังไม่สามารถคว้าแชมป์เยอะๆ และมันยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับนักเตะทุกคน เราจะพยายามสร้างพื้นฐานที่มั่นคงเพื่อช่วยนักเตะเหล่านี้ ซึ่งเรากำลังทำอยู่ เมื่อถูกถามว่าใครคือฟานเดอร์ซาร์คนต่อไปของยูไนเต็ด อโมริมตอบว่า สัปดาห์นี้ผมอยากเห็นอัลไตบายินดีเล่นได้อย่างฟานเดอร์ซาร์ ส่วนอนาคตนักเตะทุกคนต้องแย่งตำแหน่งกันเอง หน้าที่ของเราคือช่วยให้ผู้รักษาประตูเก่งขึ้น และเราก็กำลังทำแบบนั้นอยู่ เบอร์ลี่เตือนรูเบนคิดให้ดีใช้บายินดีบู๊เรือ เครกเบอร์ลี่อดีตกองกลางเชลซีเตือนรูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดให้ดีที่จะใช้อัลไตบายินดีออกสตาร์ตตัวจริงในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ เมื่อกาวทีมชาติตุรกีได้รับความไว้วางใจในการออกสตาร์ตตัวจริงตลอด สาม เกมแรกในพรีเมียร์ลีก แต่ก็ทำพลาดในเกมเปิดสนามที่ทีมแพ้อาร์เซนอล รวมถึงประตูในเกมเบอร์ลี่ก่อนเบรกทีมชาติด้วย ทางอโมริมออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าจะใช้บายินดีเป็นตัวจริงในเกมที่เอติฮัดสเตเดียม แม้ว่าทีมจะได้เซนเนอร์ลัมเมนมาเสริมทีม ซึ่งทางเบอร์ลี่เตือนว่านี่จะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดกับบายินดีในทุกครั้งที่มีลูกตั้งเตะ ผมจะให้ฮาแลนด์และเซนเตอร์ทุกคนไปขวางเขา และจากนั้นก็แค่เปิดบอลเข้าไป เบอร์ลี่กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น ให้ตายเถอะ ถ้าแมนซิตี้มีคนที่ทุ่มบอลยาว ผมจะทำมันแบบเดียวกับลอรี่ดีแลบ ผมแค่โยนบอลเข้าไปในเขตโทษ เพราะว่าแค่โยนบอลลอยๆเข้าไป มันดูสิ้นหวังกับการรับมือกับลูกกลางอากาศ เขาแสดงมันออกมาให้เห็นแล้ว นอกจากนี้เบอร์ลี่ยังพูดถึงคู่หูในแดนกลางอย่างกาเซมิโร่และบรูโน่แฟร์นันด์อาจจะโดนเจาะทะลุเข้ามาด้วยว่าผมอดคิดไม่ได้ลองมองที่กาเซมิโร่และแฟร์นันด์ถ้าเขาเป็นคู่กองกลางซิตี้ต้องครองพื้นที่ตรงนั้นให้ได้พวกเขาต้องทำแบบนั้นและถ้าพวกเขาครองพื้นที่ตรงนั้นได้จริงๆตามที่ผมคาดการผ่านบอลไปทางริมเส้นและเออร์ลิงฮาแลนด์ก็สามารถเล่นงานได้ผมมองไม่เห็นว่ายูไนเต็ดจะครองเกมกลางสนามได้ยังไงจริงอยู่พวกเขามีเอมเบอร์โมและกองหน้าบางคนที่สามารถวิ่งตัดหลังและเล่นงานซิตี้ได้แต่คุณต้องครองบอลให้ได้ซึ่งนั่นคือปัญหาใหญ่ของพวกเขา แฟนลิเวอร์พูลอย่าพึ่งด่าเมื่อคิงโคเทียบเชสโก้เจ๋งกว่าเอกิติเก้ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง ก่อนอื่นอยากให้ทุกท่านอ่านข่าวนี้แอนดี้โคอดีตดาวถล่มประตูของแมนเต็ดบอกว่าเบนจามินเชสโก้เป็นกองหน้าที่ดีกว่าอูโกเอกิติเก้ลิเวอร์พูลมีโอกาสซื้อเชสโก้แต่พวกเขากลับเลือกเอกิติเก้คือมันเหมือนคุณมีโอกาสได้ฮาแลนด์แต่ดันไปเอาคริสวูดมานั่นแหละเชสโก้ไม่ต้องการโอกาสถึงสิบครั้งขอแค่ห้าครั้งก็พอเขาสามารถทำได้แน่ๆสี่ประตูนี่คือยอดกองหน้าที่เฉียบคมที่สุดสามอันดับแรกของพรีเมียร์ลีก และเมื่อยูไนเต็ดลงตัวเมื่อไหร่เชสโก้จะกระซวกตาข่ายแทนการกินอาหารเช้าอาหารกลางวันและอาหารเย็นอย่างแน่นอนอืมพวกพี่ๆอย่าเพิ่งโมโหนะครับกรุณาอ่านให้จบก่อน สอง สมัยที่ล่าประตูให้ปีศาจแดงขอบอกว่าแอนดี้โคจะเป็นกองหน้าที่ผมชื่นชอบมากระดับขวัญใจวัยรุ่นเลยทีเดียวจุดเด่นคือมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาหาพื้นที่และตำแหน่งในการยิงประตูเก่งเพราะจมูกไวยิ่งกว่าแมลงวันได้กลิ่นหนูเน่าในอพาร์ตเมนต์สกปรก แถมรวดเร็วปานกามนิตหนุ่มอีกต่างหากปัญหาคือใช้โอกาสเปลืองบรรลัยจนถูกนำไปเปรียบเทียบกับอุปกรณ์การตำข้าวของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาไทย กระนั้นก็ตะบันในพรีเมียร์ลีกไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประตูโดยมีจุดโทษแค่ลูกเดียว สาม แม้จะถูกล้อเลียนว่าไม่ต่างจากสากกระเบือแต่แอนดี้โคซึ่งเจ้าตัวเคยบอกว่าอยากให้แฟนบอลเรียกเขาว่าแอนดูโคมากกว่าเป็นกองหน้าที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงลิบลิ่วสมัยเป็นดาวรุ่งของอาร์เซนอลเขาเคยไปเคาะประตูห้องทำงานของจอร์จเกรแฮมแล้วถามว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะได้ลงสนาม ผลก็คือถูกส่งตัวไปอยู่กับฟูแลมฮ่าฮ่าฮ่าตอนเล่นให้แมนเต็ดเขาเคยถูกตำนานสโมสรอย่างจอร์จเบสวิจารณ์เรื่องการทำประตูพี่แกสวนกลับในหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองว่าเจ้าของสมญาเทพบุตรมหาภัยคงจะกินเหล้าจนสมองเลอะเลือน สี่ ด้วยความที่เคยเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จมากมายหนึ่งในนั้นคือทริปเปิลแชมป์เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มันจึงมีความเป็นไปได้ที่พี่แกจะมองเข้าข้างกองหน้าคนใหม่ของปีศาจแดงแล้วขิงใส่กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลแบบนั้นตอนที่ผมอ่านข่าวนี้ผมยังคิดว่าอยู่ดีไม่ว่าดีคิงโคดันเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟซะอย่างนั้น อันหนึ่งมึงรู้จักพลังของหงแดง สาม เค แบตเตอรี่น้อยไปซะแล้ว If you want blood you have got it แล้วก็เป็นไปตามคาดพี่แกถูกทัวร์ลงไปตามระเบียบ ห้า แอนดี้โคโดนด่าเละเลยครับคุณ เพจไหนที่เอาเรื่องนี้ไปลงก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าพี่แกสนุกสนาน แต่เมื่อผมอ่านความเห็นของเขาอีกรอบและก็อีกรอบก็รู้สึกเอ๊ะขึ้นมาตรงที่ไปพาดพิงถึงคริสวูดและประโยคที่ว่าเชสโก้จะกระซวกตาข่ายถล่มทลายแทนการกินอาหารเช้ากลางวันเย็น เขาไม่น่าจะไปดูแคลนกองหน้าของฟอเรสต์และแสดงความพยองได้ถึงขนาดนั้น ว่าแล้วผมจึงพยายามค้นหาต้นตอหรือที่มาของข่าวนี้ในโลกโซเชียล แกไปพูดกับใครในรายการอะไรหรือสื่อไหน ปรากฏว่าหายังไงก็หาไม่เจอ สิ่งที่ผมเจอคือประโยคคำพูดเป็นภาษาอังกฤษดื้อๆ แล้วลงชื่อเขาโดยไม่มีแหล่งอ้างอิงอะไรเลย แถมไม่เจอเรื่องที่แกเปรียบเทียบเชสโก้กับเอกิติเก้ในสื่อหลักที่มีความน่าเชื่อถือซะด้วย ชรอยว่าน่าจะเป็น fake news นะครับ หมายความว่าพี่แกไม่ได้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ บ่อยครั้งที่ผมเองก็หลงกลไปกับข่าวปลอม ส่วนใครที่ด่าแล้วก็ด่าไปไม่ว่ากัน คนเรามันสามารถถูกหลอกกันได้ ผมเองก็เคยพลาดกับเรื่องแบบนี้เช่นกัน เพียงแต่ผมขอใช้พื้นที่นี้ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับอดีตกองหน้า ขวัญใจของตัวเอง ที่โดนด่าแบบสาดเสียเทเสีย โดนดูถูกดูแคลน และด้อยค่าไปแล้ว ย้ำอีกครั้งนะครับว่าแอนดี้โคไม่น่าจะพูดอะไรแบบนี้ แต่ด้วยความน่ากลัวของโลกโซเชียล พี่แกถูกด่าฟรีไปแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ